ทุกคนคะวันนี้พามาชมบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้เปิดโรงเรือนเติมน้ำค่ะ คือแดดมันจังๆนะ บางต้นก็โทรมไปบ้างก็มีนะ แต่ว่าต้นนี้ยังสวยอยู่ค่ะ ชื่อว่ายอดมงกุฎค่ะ แต่เป็นยอดมงกุฎไม่ด่างเนาะ อันนี้เป็นยอดมงกุฎที่เนี่ยค่ะ หัวเขาแก่ได้อายุแล้วเนาะกัดสีมาแต่ละใบนะ ก็คือแบบสวยต่างกันไปนะนี่อันนี้นี่ชมพูเยอะเลยนะคะ คือช่วงนี้แดดเปลี่ยนทิศเราก็เลยตรงมุมนี้เริ่มได้รับแสงแดดมากขึ้นนะคะ สังเกตดูว่าสีเนี่ยเริ่มเข้มขึ้นนะคะเพื่อนๆ นี่เริ่มแบบมีกัดแบบปะปะแบบนี้นะคะ นี่นี่นี่อย่างนี้ก็มีเนาะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอแบบนี้สวยดีนะคะ นี่นี่ค่ะ น่ารักอ่ะ เรามองว่าน่ารักอะนะคะ เลี้ยงแบบฟอร์มกอแบบแน่นๆอย่างนี้เลยนะคะ ถึงจะสวยเนาะ บอนสีต้นนี้ชื่อว่าสัจธรรมค่ะ ใบมาสวยมาก พอได้รับแสงแดดเต็มๆนะคะ ใบเขากัดสีมาสวยมากๆเลย แล้วใบหนามากนะคะ ใบหนา อ้อแต่ว่าจะว่าไปเนาะก้านเขาเปราะนะคะ แต่ใบหนาดีมากเลยนะ นี่สวยจังเลย คือตอนเดิมทีเดียวอะแดดไม่ค่อยมีค่ะ ใบเป็นสีแบบเนี้ย ดูเหมือนไม่สวยเนาะ แต่พอได้รับแดดเต็มๆแล้วคือแบบโอ้โหสวยอะนี่เราเลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะคะ เรา เคยคือปลาเคยจับแยกแล้วนะ แตกหน่อเร็วมากค่ะ แตกกอเร็ว โตเร็วใช้ได้เลยนะคะ นี่ปีเดียวนะ ซื้อมาจากแค่ต้นเดียวนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าม่วงมงคลค่ะ ชอบที่ว่าสีเขาเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะ สีม่วงแต่ว่า ต้องได้รับแดด แสงแดดจัดนะคะ อันนี้คือหน้าหนาวแล้วแดดมันเปลี่ยนทิศค่ะ โรงเรือนนี้ก็เลยได้รับแดดจัดนะคะ สวยมากเลย คือเดิมทีเดียวเนี่ยเห็นป่ะ ตอนที่แบบแดดไม่ค่อยแรงนะคะ ก็จะเป็นแบบเนี้ยมุมตอนนั้นน่ะได้ร่มเยอะไงคะ พอแดดเปลี่ยนทิศมา โอ้โห สวยมาเลยค่ะ คือถ้าถามว่าทำไมไม่ย้ายไปมุมที่มันแดดจัดๆล่ะ คือเราไม่ค่อยมีมุมแล้วนะคะ หามุมไม่ได้แล้วค่ะ ก็เลยอ่ะ นี่สวยมากเลยดูดี ชอบ ใครชอบม่วงมงคลเหมือนเราบ้างคะ สวยมากเลย เริ่มจากได้มาแค่ต้นเดียวนะ แล้วเขาก็แตกกอนี่ค่ะ จริงๆแล้วรื้อไปรื้อแยกหน่อไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะ สวยมากเลยอ่ะ ชอบชอบชอบ ใบหนาด้วยนะ ใบหนาแข็งแรงค่ะ แต่ก้านเกินก้านเกินก็ใหญ่นะเพื่อนค่ะเนี่ยก้านใหญ่นะ